อ้าวตายตายตาย เล่นน้ำสงกรานต์ อันนี้ผู้ใดก็มาหันหลังเนี่ยเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ มาสงกรานต์แล้วก็สาดน้ำ เอาอย่าอายหยัง
โอ้ย พี่จะสี่วะ
สาวปฏิจะมาจากอายเนาะ
จังใดก็ได้ครับ
เอาเล่นน้ำ
เฮ้ยรถมามาแล้วรถมาแล้ว
คือมีรถ เออมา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 คนให้เบิ่งด้วย
โอ้ยพ่อใหญ่หนีแม่
คน
อากาศร้อนสาดน้ำแบบเฟี้ยว
มาแม่ เตย
ว่าไอ้กูตื่นเบิด กูโดนไปฉีดน้ำกู
มา
ไปไหม กูเลยแต่ฉีดยาได้มาก
ผีผู้ใด
ไปเลยน้ำ เอาเชียร์เชียร์เชียร์มาแน่โหดโหดโหดมาแน่น่ะ กูกูกูมาถ่ายทำวิดีโอให้เขาเถอะโหด มึง
ทายให้ผู้ใด
ครับครับยาสาดยาสาดด้วยมันแห้ง
มึงคือใจเอาเถอะชี้ยานไปอย่าง ปาด กู
ฟาดเดือนนี้ไร
ไอ้อย่าง
โอ้เปล่า
เปาเปาโลพิสเบิลเอามากินน้ำเนี่ยเปา
ครับ
เดีย
เต่าดู
กินอย่าง
น้ำมันแล้วได้ดิ
สูเบลเรียกขึ้นมาไป
ยังครับ
เรียกสุดจ่อไปเสีย
ว่าใส่เลย จอดไว้ ทำอะไรก็ได้ครับ
โอ้ยกูไปแก้เรียกไปสูเด้อ
จอดไว้นู่น ปั่นจักรยานมาได้ไหม
ใบเตยอาสยาม
โอ้ยพี่แป๊บนึงนะ เอา
ใบเตยอาสยามร้องเพลงอะไรร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องดิ
อ่ะ
ไม่คนฟังอยู่นี่นี่
อ่ะร้อง
คนฟังอยู่นี่
เพลงอะไรของใบเตยอาสยาม
โอ้ย แม่ไปถอไปไปขี่พี่เขาเจ้าเหอะ
ซิงเกิล
ร้องร้องฟังร้องเพลง
มาเบิงมาเบิงนะครับเด้อบ้านผมมี นักร้อง ดารามาเรียนน้ำสงกรานต์ใบเตยอาสยาม น้องใบเตยห้วยเตย
พอแล้ว
กับสาวปาร์ตี้ กับสาวปาร์ตี้
ปาร์ตี้จริงๆครับ
สาวปาร์ตี้นก ยังก็อยู่ชุมพวง
แต่มีคนเบิ่งเนาะ
เออ
ฮะ มีคนเบิ่งเป็นพัน
ก็เสื้อดอก
อันนี้ไลฟ์
อีหลี
ไลฟ์สด
ปากเป่า
ฮะอันอยู่อยู่อยู่ในช่องไอ้มีคนเบิ่งคลิปเป็นสี่แสน
ไม่ไม่ไม่ ไม่เกินไม่เกินสี่พัน
สี่แสน
ไม่เกินสี่พัน
ปล่อยมาสี่สิบนะ
สี่แสน
ถ้าสี่แสนนะผมผมเจอคลิปลุงแล้ว
ฮะ
ปล่อยมาสี่สิบ
สี่แสนอยู่นี่อยู่นี่เขาเขาสี่แสนกว่าหรอ
อ่าไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอา
ไม่เล่นอย่าสาด ถ้าเขาเจ้าไม่เล่นอย่าไปสาดเขาเจ้า ถ้าถึงวันที่สิบสามเขาเจ้าไม่เล่นสาดเลย <laughs>
เฮ้ยเชี่ย วิทยายุทธแข็งกล้าเนอะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน อาใบเตยอาสยามกำลังกินหมกม่วงอยู่